สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับอาจารย์คงอีกครั้ง ในช่วงเวลาแห่งตำนาน เรื่องเล่าและความศรัทธาครับ ในค่ำคืนนี้เราจะมุ่งหน้าสู่ดินแดนภาคอีสาน ไปยังจังหวัดกาฬสินธุ์ดินแดนน้ำดำ เพื่อเปิดตำนานของพระอริยสงฆ์รูปหนึ่ง ที่ในนาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จัก ท่านคือ เพชรในตมที่เปล่งประกายเจิดจรัสที่สุดในยุคกึ่งพุทธกาลครับ ท่านคือผู้ที่มีวาจาสิทธิ์ดังปากพระร่วง ท่านคือผู้ที่หยุดกระสุนและพญามัจจรวดด้วยบารมีธรรม และท่านคือเจ้าตำรับวิชา เหนือดวง ขอน้อมกราบสักการะหลวงปู่ศิลา สิริจันโท แห่งธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาครับ วันนี้อาจารย์คงจะร้อยเรียงเรื่องราวของท่านแบบยาวๆ ให้ท่านผู้ฟังได้ซึมซับบารมี ตั้งแต่ปาฏิหาริย์รอดตาย ไปจนถึงธรรมะอันลึกซึ้ง ปูเสื่อนอนฟังกันให้สบาย แล้วค่อยๆดำดิ่งไปกับเรื่องราวนี้ครับ ปฐมบท เพชรแท้ในป่าลึก ท่านผู้ฟังครับ ก่อนที่หลวงปู่ศิลาจะโด่งดังพลุแตกอย่างทุกวันนี้ ท่านเปรียบเสมือนพยัคฆ์ซ่อนเล็บ ที่บำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าเงียบๆมานานหลายสิบปีครับ ท่านเป็นพระสายป่ากรรมฐานที่เคร่งครัดมาก ในอดีตท่านเคยธุดงค์ข้ามภูเขาภูพานไปในที่ที่ไม่มีใครกล้าไป ไปนอนในถ้ำที่มีเสือ มีงู และมีเจ้าที่แรงๆ เพื่อทดสอบจิตใจและขัดเกลากิเลสครับ มีตำนานเรื่องเล่าที่ศิษย์รุ่นเก่าจำได้ไม่ลืม คือเหตุการณ์ทุบบาท ในสมัยนั้น ญาติโยมศรัทธาท่านมากนำเงินทองข้าวของมาถวายจนล้นกุฏิครับ แต่หลวงปู่ท่านพิจารณาเห็นว่า ลาภสักการะพวกนี้คือยาพิษ มันจะทำให้พระหลงทาง ท่านตัดสินใจหยิบก้อนหินขึ้นมา ทุบบาทดินเผาคู่กายของท่านจนแตกละเอียดต่อหน้าลูกศิษย์ แล้วประกาศก้องว่า เราไม่เอา เราสละแล้ว อย่าเอาภาระมาให้เรา เหตุการณ์นั้นทำให้รู้เลยว่า พระรูปนี้ของจริง ท่านไม่ได้หิวเงิน ไม่ได้บวชมาหาหลายลาภ และนี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้วาจาของท่านศักดิ์สิทธิ์ เพราะใจท่านบริสุทธิ์ดุจทองคำครับ ตำนานบทที่หนึ่ง วาจาสิทธิ์ พลิกชะตาชีวิต ท่านผู้ฟังครับคำโบราณไว้ว่า คนมีศีลพูดอะไรก็ขลัง เรื่องนี้ใช้ได้จริงกับหลวงปู่ศิลาครับ มีเรื่องเล่าจากลูกศิษย์คนหนึ่ง เป็นหนุ่มโรงงานที่กำลังตกอับสุดขีด เป็นหนี้เป็นสิน เมียทิ้ง ชีวิตมืดแปดด้าน เขาดันดนไปกราบหลวงปู่ ไม่ได้ขอเงินครับ แต่ไปขอกำลังใจ หลวงปู่ท่านนั่งหลับตาอยู่ครู่หนึ่ง แล้วลืมตาขึ้นมายิ้มยิ้ม พูดสั้นๆว่า บ่ต้องย่าน เดี๋ยวสิดีเอง ให้มันสวดมนต์เด้อ อีก3 มื้อสิมีเทวดามาโปรด หนุ่มคนนั้นกลับไปแบบงงๆ แต่ก็ทำตามคำสั่ง คือตั้งใจสวดมนต์ครับ เชื่อไหมครับ พอครบ3 วันเป๊ะ เจ้านายที่โรงงานเรียกไปพบ เขาคิดว่าจะโดนไล่ออก แต่เปล่าเลยครับ เจ้านายบอกว่า เอ็งทำงานดีนะ เดี๋ยวจะเลื่อนตำแหน่งให้ แล้วจะให้เบิกล่วงหน้าไปใช้หนี้ก่อน ชีวิตเขาพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือใน3 วันจริง ๆ ครับ ไม่ใช่เพราะปาฏิหาริย์เสกเป่า แต่เพราะวาจาของหลวงปู่ที่ไปกระตุ้นบุญเก่า และให้สติเขาทำความดีครับ ตำนานบทที่2ปาฏิหาริย์รถพังยับ คนแค่รอยแมวข่วน มาถึงเรื่องที่ทำให้คนทั้งประเทศต้องหันมามอง นั่นคือเรื่องความเหนียวและความแคล้วคลาดครับ มีอุบัติเหตุครั้งใหญ่เกิดขึ้นที่ถนนสายมรณะในภาคอีสาน รถกระบะคันหนึ่งบรรทุกของมาเต็มคัน ด้วยความเร็วบวกกับฝนตกถนนลื่น รถเสียหลัก พุ่งข้ามเกาะกลางถนน ไปประสานงากับรถบรรทุกพ่วง 18 ล้อ เสียงดังสนั่นหวั่นไหว โครม สภาพรถกระบะดูไม่ได้ครับ ห้องโดยสารยุบหายไปครึ่งคัน เศษเหล็กกระจายเกลื่อนถนน กู้ภัยที่มาถึงที่เกิดเหตุส่ายหน้าแล้วบอกว่า แบบนี้เตรียมเครื่องตัดถ่างมางัดศพได้เลย ไม่รอดแน่ ไทยมุงยืนดูด้วยความสังเวชใจ แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ประตูฝั่งคนขับที่บูบี้ ค่อยๆ แง้มออกมา ชายคนขับค่อยๆ คลานออกมาจากซากรถ แกปัดฝุ่นตามตัวแล้วเดินมายืนงงๆ กู้ภัยรีบวิ่งเข้าไปดูครับ ปรากฏว่าไม่มีเลือดแม้แต่หยดเดียวครับ มีแต่รอยฟกช้ำดำเขียวนิดหน่อย กับเสื้อผ้าที่ขาดวิ่น ชาวบ้านถามว่า พี่ห้อยพระอะไรเนี่ย รอดมาได้ยังไง ชายคนนั้นล้วงเข้าไปในคอ หยิบสร้อยเชือกรมออกมา มีเหรียญพระองค์หนึ่งห้อยอยู่ เขาบอกว่า ผมมีเหรียญหลวงปู่ศิลารุ่นเหนือดวง ก่อนชนผมเห็นท่าไม่ดี ผมกำพระแล้วตะโกนเรียกชื่อหลวงปู่ แล้วภาพก็ตัดไป มารู้ตัวอีกทีคือรถนิ่งไปแล้ว ข่าวนี้ดังกระฉ่อนไปทั่วไทยทำให้เหรียญรุ่นเหนือดวงของท่าน กลายเป็นตำนานที่ใครๆก็แสวงหา เพราะคำว่าเหนือดวงของท่านไม่ได้หมายถึงแค่ดวงดีครับ แต่หมายถึงอยู่เหนือกฎแห่งกรรมฝ่ายร้าย ผ่อนหนักให้เป็นเบาได้นั่นเองครับ บทสรุป ธรรมะจากหลวงปู่ ท่านผู้ฟังครับ ฟังเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์มาเยอะแล้ว แต่อาจารย์คงไม่อยากให้ท่านหลงงมงายเพียงแค่เปลือกนอกครับ เพราะแก่นแท้ของหลวงปู่ศิลาจริง ๆ นั้น คือธรรมะครับ หลวงปู่ท่านเคยสอนไว้ประโยคหนึ่งที่กินใจมากครับ ท่านบอกว่า วัตถุมงคลก็คือวัตถุที่เตือนใจให้ทำมงคล ถ้าแขวนพระหลวงปู่ แต่ยังกินเหล้าเมายา ยังด่าพ่อตีแม่ ยังโกงชาวบ้าน ต่อให้แขวนพระร้อยองค์ หลวงปู่ก็ซ่อยบ่ได้ ช่วยไม่ได้ แต่ถ้ามีศีลมีธรรม พระองค์เดียวก็คุ้มครองไปถึงลูกถึงหลาน วันนี้หากท่านกำลังมองหาที่พึ่งทางใจ การกราบไหว้หลวงปู่ศิลาไม่จำเป็นต้องมีเงินเช่าพระแพงๆครับ แค่ท่านระลึกถึงท่านนะโมสามจบ แล้วอธิษฐานจิตขอพร พร้อมกับสัญญาว่าจะทำความดี เชื่อเถอะครับว่า บารมีของพระอริยสงฆ์ผู้หยั่งรู้ฟ้าดินท่านนี้ จะรับรู้และแผ่เมตตามาปกป้องคุ้มครองท่าน ให้รอดพ้นจากภัยพาล มีโชคชัย เหนือดวง เหนือกรรม อย่างแน่นอนครับ
ท่านผู้ฟังลองจินตนาการภาพตามนะครับ ในยุคหลายสิบปีก่อน ป่าในภาคอีสานยังรกทึบ เต็มไปด้วยสัตว์ร้ายและไข้ป่า หลวงปู่ศิลาท่านแบกกลด แบกบาตร เดินเท้าเปล่าเข้าไปในป่านั้นเพียงลำพัง ท่านไม่ได้ไปหาความสบาย แต่ท่านไปเพื่อทรมานกิเลส มีเรื่องเล่ากันว่า ในค่ำคืนที่มืดมิด กลางป่าลึกที่เงียบสงัดจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง หลวงปู่ท่านนั่งสมาธิภาวนาอยู่หน้าถ้ำจู่ๆก็มีเสียงฝีเท้าหนักๆเดินเข้ามาไกล กรอบ แกรบ กลิ่นสาบสางคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ เมื่อท่านลืมตาขึ้นดู เงาตะคุ่มๆขนาดมหึมา ยืนจังก้าอยู่เบื้องหน้า มันคือพญาเสือโคร่งเจ้าป่าเจ้าเขา วินาทีนั้นถ้าเป็นคนธรรมดาคงสติแตกวิ่งหนีไปแล้ว แต่หลวงปู่ศิลาท่านนั่งนิ่ง จิตท่านสงบเป็นสมาธิ ท่านแผ่เมตตาออกจากจิต ส่งไปให้เจ้าป่าตัวนั้น ท่านรำพึงในใจว่าอาตมามาดี มาเพื่อปฏิบัติธรรม ไม่ได้มาเบียดเบียนใคร หากเคยมีเวรกรรมต่อกัน ก็เชิญกินอาตมาเถิด แต่ถ้าไม่มีเวรกรรม ก็ขอให้ต่างคนต่างอยู่ เจ้าเสือร้ายตัวนั้นจ้องตาหลวงปู่อยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะค่อยๆหมอบลง แล้วเดินหายไปในความมืด นี่คือบารมีของพระผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ที่แม้แต่สัตว์ร้ายยังต้องเกรงใจ ถ้าพูดถึงหลวงปู่ศิลา วัตถุมงคลรุ่นที่เปรียบเสมือนลายเซ็น และเป็นตำนานที่ทำให้ชื่อเสียงของท่านระบือไกลไปทั่วโลก ต้องยกให้เหรียญเหนือดวงครับ ชื่อนี้ไม่ได้ตั้งมาเล่นๆ แต่มันแฝงนัยยะอันลึกซึ้งและทรงพลังที่สุด ทำไมต้องเหนือดวง คำว่าเหนือดวงในความหมายของหลวงปู่ ท่านเมตตาอธิบายว่า คนเราเกิดมามีดวงมีกรรมลิขิตไว้ แต่พุทธคุณและบารมีธรรมสามารถหนุนให้เราอยู่เหนือลิขิตฟ้าได้ ใครที่ดวงตก ดวงแตกทำอะไรก็ติดขัด เหรียญนี้ถูกสร้างมาเพื่ออุดรูรั่วของชะตาชีวิตครับ ด้านหลังเหรียญมักจะลงอักขระยันต์ศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านถนัด คือยันต์คนสามศอก หรือยันต์ที่หนุนดวงชะตาโดยเฉพาะ เชื่อกันว่าใครแขวนแล้วจากที่ต้องตายโหงก็จะแค่คางเหลือง จากที่จะล้มละลายก็จะกลับมาฟื้นตัวได้ ทำไมถึงราคาแพงหูฉี่ ท่านผู้ฟังครับ กฎของโลกวัตถุมงคลคือ demand คือความต้องการ สูงกว่า supply คือสิ่งที่มี พระรุ่นเหนือดวงสร้างออกมาจำนวนจำกัด แต่คนที่อยากได้มีเป็นล้านคนครับ ราคาจากหลักร้อยตอนจอง พุ่งทะยานไปหลักหมื่นหลักแสนในชั่วข้ามคืน ไม่ใช่การปั่นราคาเล่น ๆ แต่มันเกิดจากประสบการณ์จริงของผู้ใช้ครับ เมื่อคนห้อยแล้วรอดตาย คนห้อยแล้วถูกรางวัลที่หนึ่ง คนห้อยแล้วปลดหนี้ได้ ข่าวมันไวกว่า 5G ครับ คนก็แห่กันมาแย่งซื้อจนของขาดตลาด ราคาก็เลยพุ่งติดจรวดอย่างที่เห็น ปรากฏการณ์จีนเทาสิงคโปร์เหมาเรียบ สิ่งที่น่าตกใจคือ ตอนนี้วัดหลวงปู่ศิลา แทบจะเป็นวัดนานาชาติไปแล้วครับ รถตู้หรูป้ายทะเบียนกรุงเทพขนนักธุรกิจชาวจีน ชาวสิงคโปร์ ชาวมาเลเซีย มากันเป็นขบวน มาเพื่ออะไรครับ มาเพื่อเช่าหาวัตถุมงคลของหลวงปู่ครับทำไมต่างชาติถึงคลั่งไคล้ เพราะนักธุรกิจพวกนี้เขาเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยและดวงมากครับ เขามีความเชื่อว่า การทำธุรกิจยุคนี้เก่งอย่างเดียวไม่พอต้องเฮงด้วยครับ และชื่อเหนือดวงหรือ Beyond Destiny มันแปลความหมายได้ว่า ชนะคู่แข่งทุกคนครับ มีเรื่องเล่าจากไกด์นำเที่ยวว่า เถ้าแก่ชาวจีนคนหนึ่ง กิจการกำลังจะเจ๊งเพราะพิษเศรษฐกิจ ได้เหรียญหลวงปู่ไปบูชา กลับไปที่จีนไม่ถึง 3 เดือน ได้ออเดอร์ล็อตใหญ่ พลิกฟื้นโรงงานได้ แกเลยบินกลับมาเหมาวัตถุมงคลกลับไปแจกลูกน้องยกบริษัท นี่แหละครับ สาเหตุที่ของไหลออกนอกประเทศหมด
ประสบการณ์ขนหัวลุก กระสุนด้านกับโชคหล่นทับ นอกจากเรื่องรถชนที่เล่าไปแล้ว ยังมีอีกเรื่องที่เล่าขานกันในวงการนักเลงพระครับ มีวัยรุ่นคู่อริไล่ยิงกันกลางตลาด ฝ่ายหนีจนมุม หันหลังให้ศัตรู ฝ่ายตรงข้ามง้างไกปืนลูกซองไทยประดิษฐ์ระยะเผาขน แฉะ แฉะ เสียงนกสับกระแทกชนวนดังสนั่นหวั่นไหว แต่กระสุนไม่ทำงาน วัยรุ่นคนนั้นอาศัยจังหวะชุลมุนหนีรอดมาได้ ในคอของเขามีเหรียญหลวงปู่ศิลาเพียงองค์เดียว นี่คือประสบการณ์ด้านมหาอุดที่ทำให้นักเลงภาคอีสานยอมก้มหัวให้ท่านครับ และอีกเรื่องคือโชคลาภครับ มีแม่ค้าลอตเตอรี่ที่ขายไม่หมด เหลืออยู่เต็มแผง แกยกมือไหว้รูปหล่อหลวงปู่ศิลาบอกว่า หลวงปู่ช่วยลูกด้วยเถิด งวดนี้ขาดทุนยับแน่ๆ ปรากฏว่าเย็นวันนั้น หวยออกตรงกับเลขท้ายที่เหลือในแผงแกเต็มๆ จากที่คิดว่าจะขาดทุนกลายเป็นเศรษฐีใหม่ในพริบตา เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บารมีหลวงปู่ไม่ได้ช่วยแค่คนรวย แต่คนหาเช้ากินค่ำท่านก็เมตตาไม่เลือกชนชั้นครับ นี่แหละครับท่านผู้ฟัง คือคำตอบว่าทำไมหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ถึงเป็นเบอร์หนึ่งในนาทีนี้ ไม่ใช่กระแสที่มาไวไปไว แต่เป็นกระแสที่เกิดจากศรัทธาที่สัมผัสได้จริง ใครที่มีเก็บไว้ อาจารย์คงขอแสดงความยินดีด้วยครับ ส่วนใครที่ยังไม่มีก็ไม่ต้องเสียใจครับ ให้ยึดถือคำสอนของท่าน ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เพราะที่สุดแล้ว ความดีนั่นแหละครับ คือวัตถุมงคลที่ขลังที่สุด ที่จะทำให้ท่านเหนือดวงได้อย่างยั่งยืนถาวรครับ